สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ ปอจะมาทำเมนูแกงจืดปลาหมึกยัดไส้ค่ะ เป็นเมนูที่แค่ฟังชื่อก็น่ารับประทานแล้วใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของแกงจืดปลาหมึกยัดไส้นะคะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของปลาหมึกยัดไส้ ก็จะมีปลาหมึกกล้วย หมูสับ เห็ดหอมสับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลก ซอสปรุงรส และเกลือป่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่สองกันค่ะ สำหรับส่วนที่สองนะคะ จะเป็นส่วนของแกงจืด ก็จะมีน้ำซุป เห็ดหอมแห้งแช่น้ำให้นิ่ม แครอท ขึ้นช่าย ซีอิ๊วขาว กระเทียมเจียว พริกไทย น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะ แกงจืดปลาหมึกยัดไส้ของเรานะคะ อันดับแรกเราจะมาปรุงรสตัวเนื้อหมูกันก่อนนะคะ หมูสับค่ะ เราก็ใส่ตัวเห็ดหอมสับลงไปผสมนะคะ แล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ที่เราโขลกเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ และก็เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมายัดไส้ในปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกอันนี้เป็นปลาหมึกกล้วยนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาพวกสิ่งสกปรกด้านในออกให้หมดนะคะ แล้วก็ตัวหัวเนี่ยก็ผ่าเอาตัวลูกตาแล้วก็ปากออกนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนค่ะตักไส้นะคะ ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปนะคะ จนเกือบเต็มนะคะ ประมาณ สามส่วนสี่ ของตัวปลาหมึกนะคะ จากนั้นเราก็เอาหัวนะคะ ที่เราเก็บเอาไว้นะคะ ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เวลาที่เราปลาหมึกสุกแล้วนะคะ จะมีหัวติดอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เอาเนื้อหมูยัดด้านข้างสักนิดหนึ่งเพื่อให้ตัวหัวปลาหมึกเนี่ยติดกับตัวนะคะ โอเค จะได้ลักษณะประมาณนี้ เราก็วางพักไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะทำจนหมดครบทุกตัวนะคะ หลังจากที่เรายัดหัวปลาหมึกเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะมาบั้ง บั้งไม่ต้องให้ปลาหมึกขาดออกจากกันนะคะ แค่บั้งให้เป็นลายนะคะ เวลาไปนึ่งเนี่ย เอ่อ เขาก็จะแตกออกมานะคะ ไส้เขาจะแตกออกมานิดนึงก็จะสวยงามนะคะ ประมาณนี้ โอเค หลังจากที่บั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวปลาหมึกตัวนี้นะคะ ไปนึ่ง ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานึ่งปลาหมึกสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวแกงจืดกันนะคะ ก็ใส่เห็ดหอมลงไปในน้ำซุปของเราค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ พริกไทยค่ะ ทีนี้ก็รอให้เดือดสักครู่นะคะ ค่ะปลาหมึกที่เรานึ่งเอาไว้นะคะ สังเกตดูว่าจากรอยบ้างเนี่ยนะคะ ตัวเนื้อหมูก็จะทะลักออกมานะคะ ทำให้น่ารับประทานนะคะ ถ้าเกิดปลาหมึกที่ตัวเล็กเกินไปนะคะ ถ้าเกิดเอ่อเอามาทำเนี่ยค่ะ เขาจะหดลงไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ขนาดประมาณกลางๆนะคะ แกงจืดของเราเดือดแล้วนะคะ นำปลาหมึกที่นึ่งเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้จะไม่ต้องต้มนานแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้มจนสุก เรานึ่งจนสุกแล้วนะคะ หลังจากใส่ปลาหมึกนะคะ เราก็จะโรยตัวใบขึ้นช่ายนะคะ จากนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงจืดปลาหมึกยัดไส้ของเรานะคะ ถ้าใครที่ชอบทานกระเทียมเจียวนะคะ ก็สามารถนำกระเทียมเจียวนะคะ โรยเพิ่มได้อีกนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูนะคะ เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ เมนูนี้สำหรับอัตราส่วนและก็วิธีทำอย่างละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ